สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าไอคอนนะครับให้มันไอคอนตัวหนังสือให้มันใหญ่นะครับเพราะว่ามีคนถามมา ว่าบางทีตัวหนังสือเล็กไอคอนมันเล็กอาจจะขยายยังไงนะครับ อ่า ก็วิธีการนะครับแต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับตัวนี้เป็น Redmi Note เก้า เป็น Android สิบนะครับเพราะว่า Android แต่เวอร์ชันมันผมไม่แน่ใจว่าหน้าตาเหมือนกันเป๊ะหรือเปล่านะครับอ่ะวิธีการนะครับก็มาที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเสร็จนะครับ มันจะมีอันแรกก็คือ หน้าจอและไปที่หน้าจอและการแสดงผลการแสดงผลนะครับอ่า แล้วก็เลือกตรงนี้นะขนาดตัวอักษร นะครับเลือกมาให้เป็นแล้วแต่เรานะครับเราชอบขนาดไหนแต่ผมอะสายตาไม่ค่อยดีใส่แว่นผมก็เลือกใหญ่สุดนะครับอ่า เลือกใส่แค่นี้นะครับก็กลับไปแม่ตัวหนังสือก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ อ่าใหญ่ขึ้นมาเลยเห็นไหมครับอ่า แค่นี้ครับอ่าตัวหนังสือก็ใหญ่ขึ้นมาแต่คราวเนี้ย บางคนเนี่ย สายตาไม่ค่อยดีหรือไอคอนอย่างเงี้ยมันเล็กไปนะเขาจิ้มไม่ค่อยโอนนะครับก็มาตั้งเพิ่มได้นะครับ ก็เลือกที่ตั้งค่า นะครับเลือกมาที่ การตั้งค่าเพิ่มเติม อ่านะครับ แล้วก็เลือกมาที่การช่วยเหลือพิเศษ นะครับเลือกมาที่การมองเห็น อ่านะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับขนาดที่แสดง ก็เลือกมานะครับเลื่อนมาแล้วแต่นะจะเอาขนาดไหนที่บอกถ้าสายตาไม่ดีก็เลือกไป L เลยนะครับกด กดเครื่องหมายถูกด้วยนะครับอันนี้จะไม่เหมือนการตั้งค่าอักษรนะอักษรเนี่ยตั้งปุ๊บขึ้นมาเลยแต่ต้องตกลงก่อน อ่าอ่ามาดูนะครับ ก็ใหญ่ขึ้นนะครับไอคอนก็ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับอ่าสะดวกสำหรับคนที่ สายตรงสายตาไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะครับอ่าที่ตรงการช่วยเหลือพิเศษ การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับแล้วก็การช่วยเหลือพิเศษ การมองเห็นถ้าอยากอยากให้ขยายด้วยนะเพราะว่าบางทีเนี่ยอ่านแล้วบางทีแบบมันมันก็ยังเล็กอยู่อ่ะ อ่าแล้วเราสามารถเปิด ได้นะครับขยายได้หลายแบบนะครับว่าการแตะสามครั้งนะครับ อ่ามันจะบอกอยู่แตะสามครั้งมันก็จะ ใหญ่ขึ้นนะครับจอจะใหญ่ขึ้น อ่าไว้ขยายจอนะครับหรือเลือกอย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับ แต่บางครั้งไอ้ตรงนี้มันเราก็เลื่อนได้อยู่แล้วนะครับอ่าแล้วเราก็ไม่ต้องไปได้แต่บางคนเนี่ยบางบางแอปมันอาจจะไม่รองรับเราก็จะเลื่อนได้นะครับอ่า ลองดูนะครับแกะสามครั้งดูอ่าปึ๊บ ชึบ ก็อยู่ที่แอปด้วยนะครับว่าแอปมันรองรับหรือเปล่านะครับบางแอปบางอันมันรองรับหรือไม่รองรับอันนี้ก็ต้องไปลองดูกันนะครับ อ่าอย่างอะไร Shopee กันนะครับ Shopee นี่ ปกติเนี่ยเราตรงนี้เราขยายไม่ได้ใช่ไหมครับเราเลื่อนได้อย่างเดียวอันนี้หนึ่งสองสามอ่าเห็นไหมครับมันก็จะขยายขึ้นแล้ว ขยายขึ้นนะครับ สามกลับมาสามอันเพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นแอปที่มันรองรับมันก็จะย่อขยายได้ใช่ไหมครับอ่าแต่เนี่ย พอไอ้บางอันไม่รองรับถ้าเราตั้งนี้เราก็จะแตะสามครั้งแล้วก็ขยายได้ อ่าตัวหนังสือมันเล็กไปอ่าเราเห็นนี้เราอยากจะอ่านตัวหนังสือมันชัดๆครับหนึ่งสองสามนะครับมันก็ใหญ่ขึ้นมา แต่รู้สึกมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้อย่างเดียวนะครับมันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไม่ได้นะเราต้องแตะลงมานะครับคือมันก็ดูแค่ตรงเนี้ยดูแค่เป็นอันๆไปนะครับ อ่าแค่นั้นเองนะครับ ก็จบแล้วครับสำหรับวิธีการ อ่าขยาย ตั้งค่านะครับ ให้ตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้น ไอคอนใหญ่ขึ้นนะครับสำหรับ มือถือ Android นะครับแต่นี่เป็นเวอร์ชันสิบ นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นตมากกว่านี้ สิบเอ็ด หรือ เก้า หรือ แปดเนี่ยก็ต้องลองไปดูนะครับ ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ